ถ่ายจบ
ซียมเตน
YouTube
ครับผมเล็กยะยานะครับ พากินอร่อย สุดยอดครับ
วันนี้มาเที่ยว
เอ็งซี่เอ้ยเอ็งทาสุด
มาเที่ยว
บ้านพี่น้องกินตำถั่ว
บ้านพี่น้อง บ้านพี่สาวนะครับ
กินตำถั่วครับ
เอ้ากระดาษสีก่อน
ถ่าย
เลยอ่ะปรีชานี่เกิดเพื่อนอันโอย
เอา
ตำทัวนะครับ
ตีด
ถ้าถ่ายเตาขวาเอากิน
อ่ะปรีชาบ้านเกิดเพื่อนแต่ก็เกิดแต่กระหลบมึงนี่เอง
วิธี กินด้วยเพนเล็บด้วยนะครับ แบบสกราวนะครับ
โอ้อยาก ส่งให้นางกำเปงให้มันหิว
เมื่อกี้ผมกินข้าวมาอิ่มแล้วครับ
โนกระเด็นมันจบเป็นเรื่องเอาไว้ยะพูดกี่ซีมีใจเอาไอ้คน
อิ่มก็กินได้ตัว
มีใจมันซอล
โอ้กระราซี่ได้บอกมอย
กินเอาแต่อนุเวียนะกี่เฮาอ้อย
ราซี่ติ แฮมซี่ไปหน่อย
สี
อ่ะ
เขมรครับเขมร
มีตุ้ม
เชิญเชิญ
เดี๋ยว ยังสับปะรดนะกี่เฮาอ้อยอ่ะเกณฑ์ในเวียรึงรึง
มาเที่ยวบ้าน
กินเอาอนุเฮ้ย
พี่สาวครับ
เอ็งถ่ายคลิปวิดีโอเลย
ลง YouTube
ในคลิปวิดีโอส่ง YouTube นาเมียโอ้ยยังแย่เจียนเจียนมาไอ้มันใจเอง
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์นะครับ อร่อยสะใจนะฮะ
ว่าไอ้มันไต่เอง บ้านติดใบ
เขายังไม่ใส่
บ้านติดใบปุ่นไง
ไข่
อันเวียมันเจ้ากระ
รสชาติดี
ไข่กรองหมู
เต็ง อี
นี่คนตำครับ คุณลำไยครับ แคนมือกับบานะแคน
อันชา
โคกนะโคกนะ
แคนใช้มือ YouTube
ใคร
มือ
ปืนเถื่อน
วิธีแบบบ้านนอกนะครับ
นมสัน
ถั่วแดง
ถั่วแดงจะตำถั่วอร่อยครับ
ทำกับข้าวอะไรด้วยครับ
กับเขมรตำแบบเขมรนะครับผมเป็นคนเขมรครับ
เขมรสุรินทร์นะไม่ใช่สุรินทร์กัมพูชา
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ครับ
คนกินก็กินไปคนเพ้นก็เพ้นไป
ตำถั่วภาษาเขมรว่าโบสแนะครับโบสแนะ
ไงจีนอน นี่จะตับ
แม่ป้าพา เตี๋ยว
ราติงโคก
นี่ เล็ก
ต่อจะมาแม่ของnóต่อ
อร่อยครับอร่อย
น้ำที่ตะเจียน